นี่คุณบีทำตามลำพังหรือว่ามีเครือข่ายร่วมด้วยช่วยกันยังไงบ้างครับนี่ฮะ
มีก็เยอะค่ะถ้าสมมติว่ากรณี หมาหาบ้านก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เรารู้จัก นะคะเขาก็รับหมาเอาไปอยู่เป็น
ครับ
shelter ชั่วคราว แล้วก็ประกาศหาบ้านให้ในหนังสือพิมพ์หัวฝรั่งอะไรเงี้ยในบางกอกโพสต์นะคะก็เลยต้องขอประสานงานกับพี่
อืม
ธารินี หมาไม่มีหู โดนน้ำกรดราดตั้งแต่หัวตลอดทั้งตัวเลย
นี่คือมารวย
มารวยค่ะ
ครับตอนนี้ตาเขาบอดไปข้างนึงเลย
ตาเขาบอดค่ะโดนควักทิ้ง
คุณบี
โดนตั้งแต่4 เดือนนะคะ
นี่ตาบอดข้างหนึ่งหูเหออะไรหลุดหมดเลยนะครับ
หู หายหมดเลยค่ะทั้งสองข้าง
ก็ เอามาฝากไว้ที่นี่
ใช่ค่ะ
ครับ
หาบ้านแต่ถ้าหาไม่ได้พี่เขาก็เลี้ยงต่อค่ะ ไม่เอาโอ้มาตูม
นี่เราจะมาอาบน้ำให้มัน ทีบ่อยแค่ไหนครับ
จริงๆนะคะ
ของพี่จะบ่อย
เร็วสุดเนี่ยบ่อยไอ้ประมาณสักเดือนละ2 ครั้งเร็วมากสุดนะคะ
ลงมา
ครับ
บางทีก็เดือนละครั้ง
ถ้าบีไม่มาพี่เขาก็จัดการทำกันเองอะค่ะ
ก็ล้างอาบกันเอง
ที่มีอยู่ที่นี่ทั้งหมดกี่ตัวครับ
100พอดี
100พอดีเลย
วันนั้นลองนับดูอ้าวตายแล้วถึง100 แล้วเหรอเนี่ยแต่ก่อนประมาณ80
มาตูมไป
เก็บมันมาเลี้ยงไว้อย่างนี้นานเท่าไหร่แล้วครับ
ที่ประมาณ5 ปีอะค่ะเริ่มหนักๆมี5 ปีแต่ถ้าทำจริงๆแล้วประมาณ10
5 ปี
ปี
ครับ
คือจะช่วยสุนัขจรจัดนะคะแรกๆก็ช่วยมาอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเอ๊ะมันเริ่มมากขึ้นจะทำยังไงดี
ครับ
โอเดต
ก็เลยเริ่มตั้งกลุ่มหาบ้านให้สุนัขจรจัด
ครับ
ก็มีคนมาขออยู่บ้างพอสมควรนะคะอย่างปีนึงประมาณ100 กว่าตัวคุณบีก็หนึ่งในนั้นเลยค่ะที่จะมีลูกหมามาเพราะเขาจะไม่นอกจากทำพันทิปแล้วนี่เขาจะไม่มีช่องทางที่จะหาบ้านให้หมาไง
ครับ
แต่บี
วิธีการของพี่ทำยังไงครับเวลาจะหาบ้านให้เขา
ถ่ายรูป ก็คือไปช่วยมาก่อนนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเอาให้น่ารักที่สุดที่จะน่ารักได้แล้วก็ส่งผ่านอีเมลหรือส่งให้หนังสือพิมพ์อะค่ะเขาจะช่วยลงให้เก่งนะลูกนะเก่งนะลูก
ครับ
คือเราหาบ้านให้หมามันไม่ใช่ว่าหาเพื่อให้พ้นเราไปแล้วมันก็จบ
ไม่ทำ
แต่มันเพื่อหาเพื่อให้เขาไปอยู่ในที่ที่ดี
ไปอยู่สุขสบาย
ที่ดีกว่าเดิม
มีเยอะเลยค่ะลงมา2
อ๋อ
ปีแล้วทุกอาทิตย์เลย
เอาลุก
เอาลุกค่ะ
บางกอกโพสต์ ที่นี่คือเขาจะลงให้พี่ประจำ
ประจำไม่คิดตังค์
เอาเวลาตอนไหนไปทำครับ
ไม่ค่อยทำงานแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> ทำแต่หมา ลูกน้องทำงานซะส่วนใหญ่
ครับ นี่กลุ่มนี้แนวโน้มก็คือ
ไม่ได้บ้านแล้วค่ะ
น่าจะต้องรับเลี้ยงเข้าไป
ใช่ถึงบอกว่าตอนนี้ต้องพอต้องรู้จักพอก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตายก่อนหมาหรือเปล่า <laughs> กลัวมากเลยแต่ก่อนนะคือเรื่องตายนี่ไม่ค่อยกลัวเดี๋ยวนี้จะกลัวเพราะว่าเราต้องรักษาชีวิตนะคะเพราะถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วใครจะดูแลเขา
นี่ค่าเลี้ยงดูเขาเดือนเดือนหนึ่ง
เยอะมากแต่ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิด
ไม่เคยมานั่งจดว่าเท่าไหร่
อันนี้ควักกระเป๋าส่วนตัวเลยแล้วครับ
ส่วนตัวเลยค่ะ
แล้วเอาเวลาไหนไป ทำมาหากินครับนี่
<chuckles> ออยก็ใช้เวลาในการทำมาหากินบ้างไม่งั้นจะไม่มีตังค์ใช้
ครับ
ก็ช่วยกลับไปช่วยแม่ด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่เฉยๆ
ครับ อยู่เฉยๆแล้วก็วิ่งช่วยหมาอย่างเดียวไม่ใช่นะ
อยู่ ก็จะต้องช่วยหมาไม่ใช่ มันก็ต้องทำงานค่ะไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
ครับ ครับ
กะเพราหมูไม่พริกไข่ดาวไม่สุก
คุณบีอยู่กันกี่คนครับที่ห้องเนี่ย
ค่ะ อยู่กันพ่อแม่ลูกค่ะ
เข้ามาก็เห็นมี
ค่ะ
อีกสามตัวสามลูกลูกอีกสาม
สามตัวสาม ค่ะ สามลูกสามคนสามตัว
<laughs> ถ้า
ค่ะ
มีคนมาทักคุณบีว่าเอ้าก็มันก็แค่หมา ข้างถนนตัวหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมจะต้องไป อะไรกับมันขนาดนี้ด้วย
มันต่างจิตต่างใจอะนะคะหมามันก็ชีวิตอะค่ะ
ครับ ครับ
เขาก็คือชีวิตชีวิตหนึ่งอะถ้าเรามองด้วย
ครับ
ด้วยใจเมตตานะคะ คิดว่า ก็คือสัตว์ร่วมโลกอะ
ครับ
ค่ะถ้าเราช่วยเขาไปได้เขาก็มีชีวิตอยู่ได้ ทำไมมัน
มันคืออะไรครับมันคืองานอดิเรกคือกิจกรรม
คือความรู้ มันเป็นเหมือนกับมันซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันเราไปแล้วอะค่ะ
ครับ
มันหลีกกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแค่เรา
อืม
ในห้องเราก็หมาแล้วอะลงไปข้างล่างก็หมาอีก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเจอทุกที่อะค่ะ มันเหมือนกับมันแทรกซึมเข้าไป โดยไม่รู้ตัวอย่างนั้นมากกว่า
เหมือนถูก กำหนดมา
ใช่เหมือนฟ้าลิขิต <laughs> เหมือนฟ้าลิขิตให้มาเจอแบบนี้วันนี้ก็พูดกับเพื่อนเล่นๆว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาแบบ
<laughs> ไม่คิด
เขาเลิกงานมาเนี่ย เขาจะไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วเขาไปเดินมีความสุขเขาเฮ้ยทำไมเรากลับมาเนี่ยเราต้องมีถุงอาหารหมาแล้วเราต้องคอยให้อาหารหมาตามทางด้วยให้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมแบบนั้นสุขก็สุขจะว่าทุกข์ก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยทุกข์มากกว่าสุขหรือสุขมากกว่าทุกข์มันก็ไม่รู้มันบอกไม่ได้แต่มันเลี่ยงไม่ได้
น้องทีทำอะไรลูก
ทีระวังหน่อยออก
นี่วันนี้คุณบีเตรียมตัวออกไปไหนครับเนี่ย
ไป จะไปรับหมามะเร็งค่ะหมามะเร็งที่วัดศรีประวัติแล้วก็ตรงสุทธิสารอีกที่หนึ่ง หมามะเร็งก็คง
ทราบจากไหนครับ
ก็ทราบจากเพื่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ช่วยหน่อย
อืม
เพราะว่ามันเป็นเยอะมาก
อืม
โอ้นู่น ฮะไอตัวนี้ไงไอตัวนี้แหละที่มาทั้งหน้าเลยนี่แหละที่หนักสุด
ตัวนี้รับแล้วเอาไปไหนครับ
เอาไปฝากให้คุณปิ๊มอะค่ะกลุ่ม Dog Chance
อ๋อที่ด็อกชาน
ใช่ค่ะใช่
ครับ ด็อกชานนี่ก็คือจะ มีหมาเป็นที่พักหมามะเร็ง
ค่ะมะเร็ง
อืม
เน้นการทำหมันแล้วก็เน้นการรักษามะเร็งอะค่ะ
ครับ
คือจุดมุ่งหมายเดียวกันนี่คือว่าไม่อยากให้คนทิ้งสัตว์
ครับ
ออกมาให้เป็นภาระของสังคม แต่ว่าในเมื่อที่มันออกมาแล้วเนี่ย
ที่มาออกมาแล้ว
เราก็จะต้องควบคุมประชากรไม่ให้เขาเพิ่มต่อไป
นี่พวกนี้นี่ พวกคือทำหมันเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะพวกที่ทำหมันเสร็จแล้วทำเมื่อตอนเช้าอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปพักฟื้นที่ราชบุรี
เป็น
เพราะเรามีที่พักฟื้นที่นั่นนะคะเป็นสำหรับ dog chance สำหรับหมาที่ทำหมันเสร็จแล้วเราต้องไปพักฟื้น7 วัน แล้วเมื่อแผลหายตัดไหมเสร็จแล้วก็กลับที่เดิมที่กรุงเทพ ที่เข้าข้างบนได้ แต่ไม่เป็นที่อื่นเป็นที่หน้าอย่างเดียว
ค่ะเป็นที่หน้าอย่างเดียว
อีกสักครู่นะครับหมามะเร็งทั้ง4ตัวนี่ก็จะถูกนำขึ้นรถ ของด็อกชานเนี่ยนะครับ ซึ่งรอคุณบี้มาขับไปอยู่นะครับแล้วก็พาไปที่ ศูนย์พักสุนัข ของคุณปินที่อยู่ที่ หนองโพราชบุรี
ไอ้ตัวเนี้ยที่ว่าเป็นก้อนที่จมูกแบบเนี้ยอย่างที่บอกบางทีมันจะงอกขึ้นมาไอ้นี่ก็จะหายไปเลย จะกินกระดูกเข้าไปเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ รอวันที่เขาไปเอง
ตัวที่มาวันนั้นนะครับ นี่ตอนนี้เราดูแลมันยังไงอยู่ครับนี่ครับ
นี่ล้างไปแล้ว เด็กเขาต้องขัด เอาหนองออกแล้วก็อาทิตย์ละครั้งฉีด BG ฉีดยา
คือในความรู้สึกของคน ส่วนใหญ่นะครับถ้าตาม สามัญสำนึกก็คือ มัน ธุระไม่ใช่อ่ะสมมติอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องที่
อืมใช่ใช่
เป็นภาระสมมติอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ก็พอดีเรารักหมาเราก็อยากจะให้มันมี
ครับ
ชีวิตที่ดีขึ้นทั่วหน้ากันนะคะทั้งหมาบ้านทั้งหมาเราหมาคนหมาคนอื่นทีนี้ก็เลยอย่างที่เรียนให้ทราบในที่ว่า
ครับ
อะไรอะ เอาลูกหมามาเลี้ยงแล้วก็ มันต้องหยุดตรงนี้แล้วเพราะว่ามันเยอะแล้ว
ที่บ้านคุณปิ๊มนี่มีกี่ตัวครับ
ที่กรุงเทพนี่มี20ตัวแต่ว่าที่ต่างจังหวัดนี่500-600เพราะแต่ก่อนตรงเนี้ยโดน
ครับ
เขาบ่นนะคะคือบางคนคนเลี้ยงหมานี่จะคิดว่าเราทำถูกทุกอย่างแต่ที่จริงไม่มันต้องเห็นใจคนอื่นด้วยคนข้างเคียงก็เลยต้องไปหาที่ทางอยู่ใหม่ที่อีกที่หนึ่งนะคะในราชบุรีเนี่ยอีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ นี่ถ้า เขาทำฟาร์มหรือว่าทำปศุสัตว์กันก็ยังมีผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ
หรือว่า เพาะลูกสุนัขขายอะไรก็ยังพอเข้าใจได้นะฮะแต่นี้ไม่มีเรื่องของเป็นเรื่องของมนุษยธรรมล้วนๆเลยถ้าถามคุณปิ๊มว่าได้อะไรกลับมาครับ
อา ค่ะ คือ
จากการที่เราทำแบบนี้นอกจากความสุขมีอะไรไหม
อืม นอกจากความสุขก็คิดว่าแต่ความสุขนี่คือประเด็นใหญ่อะค่ะเพราะมันไม่ได้อะไรนะคะนอกจาก
ครับ
ความที่เห็นว่าเขาได้ปลอดภัยจากโลกภายนอกก็คือว่า ถนน ใช่ไหมคะเพราะบางตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากอุบัติเหตุด้วยแต่จริงๆแล้วอยาก
ครับ
จะไม่อยากจะเห็นหมาอยู่กันเยอะๆขนาดเนี้ยอยากจะให้หมามีแบบบ้านและเจ้าของที่รักและเอ็นดูเข้าไปตลอดชีวิตนะคะแต่ละบ้านก็
ครับ คือหมามันควรจะเป็นสัตว์ที่มี เจ้าของ
ใช่ใช่เพราะนี่ถึงเราเป็นเจ้าของเขาแต่เราก็ไม่ได้มาอยู่
ครับ
ทุกวันแล้วก็ไม่ได้มาใกล้ชิดนะคะแต่ก็คือดูแลให้เขาไม่มีโรคไม่มีภัยแล้วก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เกิดความเจ็บป่วย
ไม่ได้ใกล้ชิด นี่มีคิดจะเกษียณบ้างไหมครับ
เมื่อใดที่ไม่มีหมากลาง ข้างถนนเนี่ยได้เกษียณแน่เลย
ครับ
ซึ่งอยากจะให้เป็นอย่างนั้นจังเลย
<laughs> สงสัย อยากเกษียณนะครับ
อยากจะให้ไม่มีหมาข้างถนน
ครับ
เพราะว่าอยากให้หมาทุกตัวได้รับความรัก และอยู่ในบ้าน
ครับ